เดี๋ยว <laughs> ไอ้สัส ไม่ได้จริงทุกคนไอ้ปีก <laughs> ผมขอโทษว่ะผมขอโทษจริงผมขอโทษจริงผมไม่ไหวจริงผมมันโดนเส้นมันโดน ในตอนนี้นะครับผมเนี่ยมี skin ปืน standby ไว้แล้ว1 skin นะครับเรียกว่าเป็น skin ปืนที่ผมสุ่มมาแค่1กล่องเท่านั้นนะครับแล้วก็ชุดไททันเกราะที่ได้มาแค่600 UC นะครับจากกิจกรรมเส้นทางสู่รางวัลตรงนี้เพียงปลดล็อกก็ได้เลยนะครับไม่ต้องไปสุ่มอะไรให้มันยุ่งยากด้วยครับเนี่ยได้มาเลยและในวันนี้ครับเราจับอีก
Okay.
23,336 UC เพื่อที่จะมางัดทั้ง2กล่องนี้ครับ1กล่องที่ผมพูดถึงนั่นก็คือกล่องชุดตัวผู้หญิงครับซึ่งจะมีชุดนะครับแล้วก็ร่างไททันด้วยนะแต่ว่าชุดเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นอนิเมะได้นะครับแบบนี้ กับแบบปกติที่ไม่เป็นอนิเมะนะครับแบบ PUBG แล้วก็มีไททันเกราะที่แบบกัดนิ้วตัวเองแล้วก็นี่กลายเป็นไททัน ไททันกล้ามเนื้อแล้วกันนะอันนี้ผมไม่รู้ชื่อมันนะครับเท่โคตรๆนะครับแล้วก็จะมีนี่เลยตัวน้องตัวจิ๋วอยากได้มากนะครับแล้วก็ skin ปืนผมได้มาแล้วนะน้องเป็นผู้ชายเหรอ คือ น้องเป็นผู้ชายเหรอสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนไททันนะครับตัวอามินนะครับหรือว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครผู้ชายนะครับไม่ใช่ผู้หญิงนะในเว็บแรกเนี่ยผมดูเป็นตัวละครผู้หญิงนะผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นอธิบายให้เข้าใจตรงกันนะครับผมพูดผิดนะคือตัวละครผู้ชายนะครับมันคือผู้ชายเหรอผมไม่เคยดู ตายแล้วผมพูดเป็นผู้หญิงเฉยเลยนะครับแล้วก็มี skin รถครับ เป็น skin รถดาเซียไททันนะนี่หน้าตาแม่งอย่างแบบ หาแล้วก็นี่ครับกระเป๋า คือเอาจริงว่ามันหา และอีกกล่องหนึ่งครับเป็นกล่องที่ผมเล็งไว้เหมือนกันนั่นคือไททันเอเลนนะครับตัวนี้ผมรู้สึกว่าเท่กว่าไอตัวเมื่อกี้เยอะเลยนะครับมีทั้งเหมือนเดิมครับเป็นร่าง skin ของตัวละครอนิเมะ แบบนี้ เฮ้อ แล้วก็มีตัวนี่ครับเป็นร่างไททันกัดนิ้วอีกแล้วเอเลนเจเกอร์นะครับนี่เป็นแบบอนิเมะด้วยก็มีนะครับ ปุ๊บ ใครชอบแบบไหนแบบโอ้โห นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นตัวละครของมิคาสะเนี่ยน่าจะเป็นนางเอกป่ะคนนี้เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยเติม UC มาจำนวน 23,336 UC นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้หรือเปล่านั่นเองนะครับกับงบ 23,000 นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูการสุ่มกันนะครับถ้าเกิดใครสนใจจะเติม
Okay.
UC มาสุ่มก่อนผมนะครับก็สามารถไปเติมได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไวไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile I ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสัทเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสัทเกม
เราจะเริ่มกับน้องตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันครับน้องเป็นผู้ชายนะครับย้ำอีกทีหนึ่งหน้ามันเหมือนผู้หญิงมากแต่มันคือผู้ชายนะครับเราจะเริ่มสุ่มกันนะครับกับ310 UC นั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปกดกันเลยครับ จาก skin ปืนที่เราได้มาครั้งแรกนั้น ผมว่าไม่น่าจะยากจนเกินไปปะอุ้ย มาแล้วหนึ่งอย่างแล้วก็เบม รถดาเซียโคโลซัลไททัลนะครับผมเป็นดาเซียที่ดาเซียกล้ามเนื้อแล้วกัน <laughs> มันโดนกล้ามเนื้อไททันครอบคลุมไปแล้วนะครับอันนี้ไปใส่ดูแป๊บนึงนะครับทุกคนขออนุญาตหือมอยแป๊บนึง ซีดานดาเซีย ดาฮ่า ไปกันต่อครับดวงกำลังมาดากำลังมวงเราจะไปกันต่อที่กล่องที่20ครับ ไป โอเคนะครับอันนี้คือ20กล่อง ก็ปกติปะ ไม่น่าจะมีอะไรแปลกนะครับ ไปกันต่อครับกล่องที่30ครับอุ้ย ผมอยากจะข้ามรัวๆสักหน่อยดีกว่าสักประมาณ8กล่องแล้วกันนะครับรัวๆไปเพราะว่าผมอยากได้ ให้มันครบ30กล่องแบบรวดเร็วนะครับ24แล้ว25 26 27 28 29แล้วก็30ครับโอเคนะครับตอนนี้เราเปิดมา30กล่องแล้วนะครับสวยๆไปต่อไปครับกล่องที่40ครับ let's go เรียบร้อยนะครับ40กล่องเกลือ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 ต่อไปครับ80กล่องครับเอ้ย80กล่องอะไร50กล่องพูดอะไรเนี่ย เบิ่ม50กล่องครับต่อไปครับ60กล่องเรียบร้อย โอ้โห60กล่อง70กล่องครับ โอ้โห70ก็ไม่ออกครับต่อไปครับ80ครับหมดไป 2,000 กว่าแล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย ได้มาแล้ว ท่าวิ่งวิปริตของไททันนะครับอันนี้ขออนุญาตลองใส่กับท่าวิ่งของเราดู มันเป็นไงวะเนี่ย <laughs> อันนี้ถามจริงๆนะคือผมไม่ใช่เป็นสายอนิเมะนะครับแต่ มันมีจริงใช่ไหมไอ้ท่าเนี้ยผมถามจริงๆใครเป็นแฟนคอมเมนต์ได้เลยใครแฟนไททันคอมเมนต์ได้เลยถ้า วิ่งไททัน ไหนวะ ไอ้เหี้ย Jesus Christ man อะไรวะเนี่ย มาต่อ <laughs> ต่อไปครับ90กล่องนะครับไปลุยโอเคนะครับหลังจากเราหากันไป90กล่องก็เกลือต่อไปครับ100กล่องครึ่งทางนะโอ้โห เยี่ยม เรียบร้อยนะครับ110ก็เกลือนะครับบึ้ม ก็ยังเกลืออยู่ดี เฮ้ยมันชักจะเกินไปแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย ชุดตัวละครอามิน ไอ้หน้าหวานของเรามาแล้วครับทุกคน โอ้โห นี่ สวยครับสวย สวยเลยแต่ว่าเราจะเปลี่ยน แอนิเมชันของมันได้เนี่ยอาจจะต้องมีอีกร่างหนึ่งหรือเปล่าหรือไม่ต้องมีวะ ผมดูแป๊บหนึ่ง นี่หรอ เฮ้ยมันเปลี่ยนได้เลย เฮ้ยมันเปลี่ยนได้เลยครับไม่ต้องมีเข้ามาที่กระเป๋าครับแล้วก็กดเปลี่ยนครับ ว้าวสวยโคตรแต่ถ้าใครแบบแนว PUBG อ่ะ PUBG จ๋าๆเลยอะผมว่าแบบนี้ก็สวยครับแบบที่เป็นความสมจริงอ่ะเฮ้ยดวงกำลังมาครับไปกันต่อครับอีก50กล่องครับจะครบ200นะครับ160ครับเบม เกลือต่อไปครับ170ครับ โอ้โห นั่นไงเห็นปะ M4 3เปลี่ยนเป็นเหรียญ70เหรียญครับโอ้โห200กล่องครับไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะครับ200กล่องนะเราจะมารับตรงนี้ก่อนนะสุ่มรางวัลแรกนะครับได้มานี่เลยเศษชิ้นส่วน1อัน นะครับแล้วก็มี อาหารคู่หูอีก1นะครับตอน40กล่อง70กล่องครับได้40เหรียญ100กล่องได้60เหรียญแล้วก็สุดท้ายครับ200กล่องได้เป็น นี่เลย อามินเป็นเสียงครับแบบอามินเซตอะไรเงี้ยก็จะเป็นเสียงของอามินนะครับผมต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอันนี้ต่อนะเป็นกิจกรรม ของไททันเหมือนกันแต่ว่าเป็นของเอเลนเยเกอร์นะครับหรือพระเอกของเราพระเอกไหมเห็นเขาหลายๆคนบอกว่าไม่ใช่พระเอกแต่ก็ เนี่ยสวยดีนะครับไอชุดเนี้ยผมชอบมากเลยมันดูแบบ <laughs> นะครับ มันดูแบบอย่างนั้นละมันเห็นแล้วมันกร้าวใจนะครับเราจะทำเหมือนเดิมครับก็คือสุ่มไปให้ครบ200กล่องนะครับตอนนี้ผมสุ่มไป4กล่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกดข้ามกันไปแล้วก็สุ่มให้ได้10กล่องก่อนนะครับ ไป กล่องที่5ครับ ที่6ที่7ที่8ที่9แล้วก็ที่10โอเคนะครับเพื่อเป็นการให้มันสวยๆแล้วกันเนาะว่าเราจะได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ไปกันต่อครับ กล่องที่20ครับกับกล่องของเอเลนเยเกอร์ บุจัว เฮ้ย ดาบอะไรเนี่ยสเกล ดาบอัปเกรด อ่ะฮะเฮือ เฮือ โอ้โห โอ้โห160เฮ้ยมันเกลือไปปะเนี่ยเฮ้ยผมว่าการซื้อของก็ไม่จำเป็นอะ เฮ้ยมันไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย200กล่อง หมดเกลี้ยง ไม่ได้สักอย่างเดียวได้แค่จะกินดาบโง่ๆ What มาเราไปนี้ก่อนนะครับ20กล่องครับได้เศษกากๆมา1อันนะครับ40กล่องได้เศษกากๆมา1อันนะครับแล้วก็70กล่องได้เหรียญมา40นะครับแล้วก็ตามด้วย100กล่องได้มา60แล้วก็200ครับได้เสียงของ มิคาสะนะครับไม่ใช่เอเลนด้วยนะครับอันนี้ อีก1เสียงครับ ซึ่งผมมี 3,000 เหรียญ โอ้ my god 23,000 UC ที่เราเสียไปในวันนี้นะครับไม่ได้อะไรเลยนะครับจะบอกว่าไม่ได้เลยคงไม่ได้แต่ว่าไม่ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วกันนะครับ ได้มาแค่ชุดของตัวอามิน นะครับแล้วก็มี skin ปืน M4 มีท่าเต้นมี skin รถแล้วก็มี skin ดาบที่ถืออยู่ตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้แต่ที่เหลือไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ว่ายังไงเราก็น่าจะแลกนะผมอยากแลกนะครับผมจะแลกสิ่งที่ผมอยากได้แค่นั้นพอแล้วกันนะไม่ได้ไปเอาสิ่งที่ไม่อยากได้นะครับขั้นแรกก็เลยคือสัตว์เลี้ยงครับผมอยากได้น้องมากผมรู้สึกว่าต้องโดนอ่ะน้องคนนี้ต้องโดนครับผมจะแลกน้องมาก่อน1ตัวนะครับ มาแล้วครับ โคโรซัลไททันตัวจิ๋ว นะครับอันนี้คือต้องโดนจริงๆผมชอบแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเปลี่ยนอีกไม่ใช่ผมจะแลกอีกนะครับผมจะแลกตัวนี้อีก นะครับเป็น ไททัน ตูดผมโดนว่ะผมโดนโอเคจัดมาไททันตูดอีก750 <laughs> ต้องเอาจริงเหรอไม่ได้จริง ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ยกูจะบ้าตายรายวันจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ไททันตูดต้องอันนี้ อย่างนั้นก็ต้องเป็นตัวนี้ ผมว่าถ้าเกิดว่าผมใส่ตัวนี้กับไททันตูดอ่ะมัน เดี๋ยว ไอ้สัส ไม่ได้จริงทุกคนไอ้ปีก ผมขอโทษว่ะผมขอโทษจริงผมขอโทษจริงผมไม่ไหวจริงผมมันโดนเส้นมันโดน ผมว่าอันนี้ดีสุดแล้ว the best สุดแล้วอันนี้ไม่ได้มีใครแซงได้แล้วเนี่ยคือแบบ ผีเสื้อราตรีเนี่ยคือสุดๆแล้วเอาว่าผมได้ข้อสรุปนะ ผมได้ข้อสรุปแล้วผมจะไม่แลกต่อนะครับผมจะเอาแค่นี้นะ ก็คือผมจะเอาแค่ตัว เครื่องร่อน เอาแค่ชุดนะครับแล้วก็เอาแค่ตัวนี้นะครับที่มันเป็น ตัวแปลงร่างนะครับแค่นี้พอแล้วก็เอาแค่น้องสัตว์เลี้ยงนะครับส่วนกระเป๋าเนี่ยผมมองว่ากระเป๋าอ่ะต่อให้มันเป็นไททันที่ชีเปลือยขนาดนี้ผมน่าจะมีกระเป๋าที่ฮาสำหรับเขาอยู่อย่าง <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว กูจะตาย ขอร้องกูจะตายแล้ว ไม่ไหวแล้วฉันคือไททันเกราะ ผู้ที่จะมา กลับมา ก่อนนะครับกลับมาก่อนนะครับโอเคสรุปว่าเราจะแลกแค่นี้นะครับแค่เท่าที่เห็นนะครับ 23,000 UC เราได้ของมาประมาณนี้เลยนะครับสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับไปได้ดูใครไม่สรุปก็ประมาณนี้แล้วกันนะถามว่าพอใจไหมค่อนข้างจะพอใจนะ <coughs> ค่อนข้างจะพอใจเลยแล้วก็รู้สึกโอเคกับมันที่ ได้มานะครับสำหรับชุดในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใส่ชุดนี้แล้วก็ไปลองเล่นในเกมดูนะครับว่าในเกมจริงๆจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม ไป